สวัสดีค่ะ Bonjour วันนี้เราก็จะมาทำข้าวผัดสเปนในน้ำหมึกสีดำกันค่ะ ตัวนี้ได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตสเปนนะ ไปได้มาจากสเปนนะจ๊ะ ข้าวผัดสเปนน้ำหมึกดำๆ จากซูเปอร์มาร์เก็ตสเปน วิธีทำก็ตามนี้นะคะ
I think we need to add. Do we have broth? <laughs> Something is missing.
What do you mean? ในกล่องก็จะมีข้าว1ถุงแล้วก็ซอสน้ำหมึกที่ปรุงสำเร็จแล้ว แต่ที่เราต้องซื้อเพิ่มก็คือซีฟู้ดนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ได้แช่แข็งมานะ
Wow.
วิธีทำง่ายมากนะทุกคน เทไอ้เจ้ากระป๋องน้ำซอสเนี่ยลงกระทะ เสร็จแล้วตามด้วยซีฟู้ด พอมันเดือดเราก็เติมข้าวเลยค่ะ แค่นั้นเอง
Too warm. Okay.
โอ้ย
Okay.
Just one piece.
We can add more with this.
More water.
Voilà, no need to boil.
The pan is
The ingredients. Okay.
ใส่ซีฟู้ดลงไปเลย น้ำจะท่วมบ่เนาะ โดย Can we put all?
Maybe.
Now we're gonna add the rice. When it's starting to boil, you can add the rice. Our pan is so small. Voila.
เดือดปุ๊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 ด วันเชฟไง Michelin star chef or not?
Oui.
<laughs> I try.
Mm.
It's cook.
Almost.
ว้าว เรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะมา add ซอสไอโอลีกันนะคะ ซอสไอโอลีเป็นซอสกระเทียม Baby, can you remove the baby?
Ah.
Remove, please. บ่อยากบายเลยนะโอ้
Putain.
<laughs> Voilà. Perfect perfect และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดสเปนน้ำหมึกสีดำๆของเรา
Wow.
It's finished. Look delicious. Oh la la.
It's gonna be better when it will dry.
Yum yum. Maybe you need to wait until it dry.
Ouais.
Thank you for watching.